รือว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องแบบได้ไปท่องยุทธภพไหม เลยไปหาโรงเรียนที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์พวกนักแสดง Cirque du Soleil แล้วก็โชคดีมากที่โรงเรียนที่ได้เจอครูใหญ่เองเนี่ยเป็นนักแสดงเก่าของ Cirque du Soleil
My name is Jean-Luc. I'm the owner and founder of San Diego Circus Center. I'm so happy that this is our third rendition with imfly.
มันเลยเป็นที่มาของหลักสูตร Teacher Training นะคะ ที่ทำร่วมกับ San Diego Circus Center นะที่เราต้องทำร่วมกันเนี่ยเพราะอีฟอยากให้มันเข้าถึงคนไทยให้ได้มากที่สุด เพราะลำพังแค่หลักก็คือมันจะมีความที่แบบฝรั่งอะเวลาเขาสอนเขาก็คือจะไม่ค่อยประคบประหงมเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงใน detail มากพอสมควรไลฟ์สไตล์คนไทยเราค่อนข้างต้องการความ detail นะคะ ต้องการ example เยอะๆ ต้องการอะไรต่างๆ ที่มันให้เห็นภาพ แล้วก็อาจจะต้องการการ body adjustment เนี่ยที่ค่อนข้างละเอียด รวมไปถึงของเรื่อง safety ต่างๆเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญ ครูทุกคนของ imfly studio นะคะ ผ่านหลักสูตรการ Teacher Training มาเข้มข้นมาก ในเรื่องของ lecture และการปฏิบัติ 120 ชั่วโมง อีฟยังต้องมีการแทรกในเรื่องของการเก็บชั่วโมง การ observe ครูหลักดูเทคนิคและดูวิธีการการเขา run class ยังไงให้มันสนุกและมันกลมกล่อม ไปถึงการฝึกสอนเองเพื่อให้ลงสนามจริง แล้วก็ข้ามไปสู่การสอบปฏิบัติจริงนะคะกับนักเรียนจริง ๆ แล้วเราก็จะรู้เลยว่าเขาจะผ่านหลักสูตรนี้ได้หรือไม่นะคะ พอผ่านจาก part กับอีฟไปเสร็จปุ๊บ ก็ต้องไปเจอกับครูฝรั่งที่เขาจะต้องมาหาอีฟในทุกๆ season ที่อีฟเปิด Teacher Training นะคะ ครูก็จะมาลงในเรื่องของ Foundation ที่เขาเรียกว่าอัดแน่นแล้วอะจากสิ่งที่อีฟปูไว้ให้แล้วนะคะ ครูฝรั่งมาก็จะมาย้ำในพื้นฐานตรงนี้ให้แน่นลงไปอีก เลยสังเกตได้ว่านักเรียนอีฟนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าไปทำออกกำลังกายอื่น ๆ ใดๆ Foundation เหล่านี้มันจะยังคงอยู่กับเขา แล้วเขาจะมีเรื่องของความ concern ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ